Early HTA คืออะไร Early HTA เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นกลับของ HTA เป็นเพราะอะไร โดยทั่วไปการทำ HTA หรือการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพนั้น มักจะเป็นไปเพื่อเป็นข้อมูลให้รัฐบาล ในการตัดสินใจด้านสิทธิประโยชน์ หรือการเบิกจ่าย หรือการต่อรองราคา หลังจากที่เทคโนโลยีนั้นเข้าสู่ตลาด หรือได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานที่กำกับดูแลแล้ว กลับกัน Early HTA จะทำตั้งแต่ช่วงต้นของกระบวนการพัฒนาเทคโนโลยีด้านสุขภาพ โดยทำในช่วงก่อนหรือระหว่างการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพตั้งแต่ช่วงแรก ๆ มีประโยชน์อย่างไร มาชมตัวอย่างกัน ซาร่าเป็นนักเดินทาง เธอกำลังวางแผนเดินทางไปยังประเทศหนึ่ง แต่ว่าเธอจะขอวีซ่าได้เมื่อเธอเดินทางถึงประเทศนั้นแล้วเท่านั้น เธอรู้สึกกังวลเล็กน้อยว่าเธอจะได้วีซ่าหรือไม่ แต่เธอก็ยังตัดสินใจเดินหน้าลาพักร้อน จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม จ่ายค่าเดินทางและที่พักเรียบร้อย เพราะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อเดินทางไปถึงประเทศนั้น เธอกลับไม่ได้วีซ่าเข้าประเทศ ซาร่าเสียใจมาก คงดีกว่านี้ ถ้าเธอรู้แต่แรกว่าจะได้วีซ่าเข้าประเทศหรือไม่ ก่อนที่จะจองทุกอย่าง สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับเทคโนโลยีด้านสุขภาพใหม่ๆตลอดเวลา เช่นเดียวกับซาร่า เทคโนโลยีเหล่านี้พยายามหาทางเข้า ไม่ใช่เข้าประเทศ แต่เข้าไปยังตลาดด้านสุขภาพ หรือเข้าในชุดสิทธิประโยชน์ หรือเป็นส่วนหนึ่งของระบบหลักประกันสุขภาพของรัฐ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาว โดยปกติการทำ HTA จะเกิดขึ้นหลังจากมีการพัฒนาเทคโนโลยี และผลการประเมินอาจสนับสนุนการที่เทคโนโลยีดังกล่าวเข้าสู่ตลาดหรือไม่ก็ได้ แต่ถึงตอนนั้น ผู้พัฒนาเทคโนโลยีก็ปรับแก้เทคโนโลยีไม่ทันแล้ว ระบบขอวีซ่าเมื่อเดินทางถึงที่หมายอาจส่งผลเสียต่อเทคโนโลยีใหม่ๆ เมื่อมีการทำ Early HTA ตั้งแต่ช่วงต้นๆของการพัฒนาเทคโนโลยีด้านสุขภาพ ผู้พัฒนาเทคโนโลยีจะเตรียมความพร้อมได้ดีขึ้น และมีข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจลงทุนเพื่อดำเนินการต่อ เพื่อให้มั่นใจยิ่งขึ้นว่าการเดินหน้ากับเทคโนโลยีนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ หรือว่าต้องพัฒนาเทคโนโลยีให้ดียิ่งขึ้น จึงจะประสบความสำเร็จ หรือก็คือเทคโนโลยีเหล่านั้นเหมือนได้รับอนุมัติวีซ่าตั้งแต่ก่อนการเดินทาง การได้รู้ตั้งแต่ต้นเรื่องเทคโนโลยี ตลาด ความเป็นไปได้ในการนำเทคโนโลยีไปใช้ หรือแม้แต่เกณฑ์การตัดสินใจ จะช่วยให้การลงทุนของผู้พัฒนาเทคโนโลยีเกิดประโยชน์สูงสุด โดยทั้งช่วยย่นระยะเวลาในการพัฒนา และลดต้นทุน เทคโนโลยีดังกล่าว จึงมีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพได้สูงขึ้น ขณะที่ผู้พัฒนาก็วางกลยุทธ์ในการเข้าสู่ตลาดได้ดีขึ้น ตอนนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจแนวคิดของ Early HTA มากขึ้นแล้ว มาดูตัวอย่างจริงที่มีการนำ Early HTA ไปประยุกต์ใช้ เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์กัน นี่คือ Vacuum ถุงเท้าหุ่นยนต์ชนิดนิ่มแบบใหม่ ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ประเทศสิงคโปร์ เพื่อช่วยป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึก และภาวะข้อเท้ายึดในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่เดินไม่ได้ ระหว่างกระบวนการพัฒนาทีม Early HTA ได้ร่วมงานกับผู้พัฒนา เพื่อวิเคราะห์และค้นหาปัจจัยสำคัญของ Vacuum ที่ส่งผลต่อความคุ้มค่า และศึกษาว่ายังมีข้อมูลใดบ้าง ที่ยังขาดอยู่สำหรับการศึกษาในอนาคต ผลการประเมินเป็นแนวทางให้ผู้พัฒนาเทคโนโลยี สามารถปรับแต่งถุงเท้านี้และออกแบบการศึกษาทางคลินิกต่อไปได้เหมาะสมยิ่งขึ้น เช่น การวางระบบติดตามการกำกับดูแลในผลิตภัณฑ์ การเก็บข้อมูลผลทางด้านคลินิก และเศรษฐศาสตร์ที่เป็นข้อมูลสำคัญในการวิจัยทางคลินิก รวมทั้งการตั้งราคาจากคุณค่าของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นจะคุ้มค่าในบริบทนั้นๆ การศึกษาเชิงประจักษ์ยังแสดงให้เห็นว่า Early HTA เพิ่มอัตราความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ในการเข้าสู่ตลาด ทำให้เข้าสู่ตลาดได้เร็วขึ้น และยังช่วยให้เทคโนโลยีที่เป็นที่ต้องการ ได้รับความสนใจและพัฒนามากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการและมอบบริการที่เสมอภาค โดยภาพรวมแล้ว Early HTA เพิ่มโอกาสที่เทคโนโลยีด้านสุขภาพใหม่ๆ จะสามารถช่วยชีวิตคนได้เร็วขึ้น และได้ผลดียิ่งขึ้น การเกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลก สอนเราว่า ควรลงมือทำตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการณ์ด้านสาธารณสุข และบรรเทาความทุกข์ของผู้คน Early HTA ก็เช่นเดียวกัน ที่ไม่เพียงเป็นประโยชน์แก่ผู้พัฒนาเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ในท้ายที่สุดพวกเราทุกคนก็ได้รับประโยชน์เช่นกัน